ดีค่ะ อัปเดตดวงรายวันกับอาจารย์ใบตองเหมือนเดิมนะคะ ประจำวันที่ 3 ธันวาคมนะจ๊ะ ตั้งจิตตั้งใจนะคะ ตั้งสมาธิให้ดีนะคะ ก่อนจะเลือกไพ่นะคะ หลังจากเลือกไพ่แล้วนะคะ ก่อนไปฟังคำทำนายอย่าลืมติดตาม อย่าลืมแชร์กันเป็นค่ะครูให้กันเหมือนเดิมนะคะ อาจารย์ขอเปิดไพ่กองแรกก่อนแล้วกันนะคะ เปิดไพ่กองแรก วันนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณขอให้ไพ่เปิดมาดีนะ ขอให้ไพ่เปิดมาดีนะคะ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้นะจ๊ะ ไพ่ตัวตนของคุณ ปวดเมื่อยตามแขนตามไหล่ตามหลังนะคะ ปวดเมื่อย แล้วก็เมื่อวานไปทำอะไรมาจ๊ะ เมื่อวานทำงานหนักเหรอ หรือตอนดึกๆไปทำอะไรมา ยกของหนักหรือเปล่า หรือว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพ ไม่ค่อยได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ การทำงานหนักยกของหนักอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่านอนผิดท่าผิดทางตะคงตะกิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าไม่ค่อยทานอาหารที่มีประโยชน์หรือเปล่า ยุ่งมากเกินไปหรือเปล่าคะ หรือไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพตัวเองอะ ไพ่ใบที่สอง อาจารย์มองว่า คุณมีงานเยอะจังเลยอะ งานหนักมากเลยนะ งานเยอะมากๆเลยนะคะ อยากจะให้ไปนวดบ้างอะไรบ้าง นะคะไอ้ที่แบบปวดเมื่อยคอบ่าไหล่เนี่ยควรจะไปรักษาไปควรจะไปนวดนะ งานเยอะ มีเรื่องให้ต้องทำเยอะ มีเรื่องให้ต้องคิดเยอะมากๆ หนักหน่วงเหลือเกินเลยนะวันนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะฮะ จะบอกว่าวันนี้ไม่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นสิ่งที่ดีอยู่เสมอค่ะ เป็นสิ่งที่ดี เป็น เขาเรียกว่าสัญญาณที่ดีมากๆ เป็นสัญญาณที่ดี คุณจะได้พบทางสว่างวันนี้ อาจารย์มองว่าอยู่ณช่วงก่อน2 ทุ่ม นะคะ คุณจะได้รับข่าวบางอย่างจาก ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วกัน อาจจะเป็นผู้หญิงสัก 90% อะ ที่จะติดต่อคุณมาที่จะบอกข่าวดีของคุณในวันนี้นะอาจจะเป็นผู้หญิง 90% แล้วก็อาจจะเป็นผู้ชายที่มีนิสัยใจดีเหมือนผู้หญิง ประมาณ 10% อะไรเงี้ยค่ะ แต่ที่แน่ๆดีแน่นอนที่คุณจะได้พบได้เจอ วันนี้ถ้าอยากจะไปทำบุญวันหยุด นะปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเต่าได้เลยสบายมาก อุทิศให้ครูบาอาจารย์ให้เทวดาประจำตัว นะคะ แล้วคุณจะ พบทางออกที่ดีมากๆในชีวิตของคุณ คุณจะพบคนมาอุปถัมภ์ ในเรื่องอะไรต่างๆที่คุณยังมีปัญหาติดขัดอยู่ แต่ถามว่าวันนี้คนที่เลือกไพ่กองแรกอะ มันไม่ได้ถึงขั้นว่าติดขัดอะไรขนาดนั้นหรอก แต่เพียงแต่ว่า ไม่แบบร่างกายอะมันเหนื่อยไง มันเหนื่อยมันเพลียหรือเราอาจจะอายุเริ่มเยอะแล้ว ทำงานหักโหมมากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ใดๆก็จะได้รับข่าวดีคนมาบอกมาอุปถัมภ์ มาช่วยเหลืออะไรประมาณนี้เลยนะคะ ก็รอดูนะจ๊ะก่อน2 ทุ่มคืนนี้นะจ๊ะอย่าลืมไปทำบุญที่อาจารย์แนะนำด้วยนะสาธุบุญไว้ล่วงหน้าแล้วกันเนาะ ต่อไปคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะคะสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้นะคะขอให้ไพ่เปิดมาดีนะคะ ไหนดูซิวันนี้วันหยุดด้วยเนาะตัวตนของคุณวันนี้ โอ้วันนี้ จะไปทำบุญใหญ่เหรอคะหรือกำลังจะไหว้อะไรอยู่คะจะไหว้ที่บ้านไหว้บรรพบุรุษไหว้เจ้าที่หรือจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดอยู่จ้าหรือจะไปแบบ ทำบุญไหมอาจารย์มองว่าเป็นการไปทำบุญและบวกไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไปขอเรื่องงานกับเรื่องเงินนี่แหละ แต่ก็น้อยที่จะขอเกี่ยวกับสุขภาพนะวันนี้พร้อมที่จะไปหรือไม่ก็ พอฟังคลิปนี้จบแล้วเฮ้ยฉันเลือกไพ่กองที่2อ่ะอาจารย์เปิดไพ่มาอย่างนี้ฉันไปเลยดีกว่าก็มีนะ วันนี้เป็นวันดีของคุณเลยนะถ้าคุณจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะจะบอกให้เพราะว่าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาในตัวตนของคุณอะอันแรกเลยอะแสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่พร้อมที่จะให้คุณไปขอพรอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของการเงิน คุณอาจจะไปขอพรเรื่องของการเงินนั่นแหละรอเงินรอผลตอบแทนค่อยๆแล้วแหละวันนี้ก็ค่อยๆเข้าค่อยๆได้ค้าขายเนี่ยยอดจะดีกว่าเดิมแล้วกันนะคะหรือรอเรื่องกับการเงินเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะก็จะดีขึ้นเงินจะเริ่มเข้ามาแล้วนะต่อไปไพ่ใบที่3ประสบความสำเร็จมากๆเลยแหละไพ่ใบนี้ มีทั้งการเริ่มต้นที่จะสำเร็จและที่เริ่มต้นแล้วก็สำเร็จนะคะ คุณอาจจะไปขอพรเรื่องงานเรื่องเงินนี่แหละหรือเรื่องที่แบบใหญ่ๆอะค่ะขอบ้านขอที่ดินอย่างเงี้ยของานใหม่ขอโปรเจกต์ใหญ่ๆของานใหญ่ๆ หรือบางคนขอแบบสุขภาพไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ไปเลยแบบขอแบบใหญ่ๆไปเลยอะค่ะหนักๆใหญ่ๆไปเลยทำได้นะวันนี้จะบอกว่าถ้าทำบุญอะไรดีวันนี้ทำบุญสร้างวัดสร้างวิหาร สร้างพระอย่างเงี้ยสร้างกุฏิ สร้างถนน สร้างกำแพงวัดใหญ่ๆอย่างเงี้ยไปเลยอ่ะ จะปังมากๆนะคะก็ลองไปทำดูนะคะอาจารย์ก็ขอสาธุอนุโมทนาบุญไปด้วยนะจ๊ะ